สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องเกม Mario Land ภาคที่ สอง กันนะครับ ในขณะที่มาริโอออกไปต่อสู้กับมนุษย์ต่างดาวลึกลับทาทังก้าในกาลาแลนด์ ความชั่วร้ายก็ได้คลืบคลานเข้ายึดปราสาทของมาริโอ และทำให้ผู้คนในมาริโอแลนด์อยู่ภายใต้การควบคุมของเขาด้วยเวทมนต์ ผู้บุกรุกใช้ชื่อวาริโอ เขาอิจฉาความนิยมของมาริโอตั้งแต่ยังเป็นเด็ก และพยายามขโมยปราสาทของมาริโอมาแล้วหลายครั้ง ดูเหมือนว่าเขาจะประสบความสำเร็จในครั้งนี้ วาริโอได้กระจายเหรียญทอง หก เหรียญจากปราสาทของมาริโอไปทั่วมาริโอแลนด์ เหรียญทองเหล่านี้ได้รับการปกป้องโดยผู้ที่อยู่ภายใต้มนต์สะกดของวาริโอ หากไม่มีเหรียญเหล่านี้เราก็ไม่สามารถเข้าไปในปราสาทเพื่อจัดการกับวาริโอได้ เราต้องรวบรวม หก เหรียญโจมตีวาริโอในปราสาทและช่วยทุกคน เหรียญแรกอยู่ที่โซนต้นไม้ ต้นไม้ขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยแมลงยักษ์ โซนนี้ได้รับการปกป้องจากนกยักษ์ เหรียญที่สอง โซนเต่า ภายในเต่ายักษ์ โซนนี้เป็นสภาพแวดล้อมทางน้ำ และดูแลโดยปลาหมึกยักษ์ที่อยู่ภายในวาฬ เหรียญที่สาม โซนมาโคร โซนเหมือนบ้านขนาดยักษ์ โซนนี้ดูแลโดยหนูในท่อระบายน้ำ เหรียญที่สี่ โซนฟักทอง ตั้งอยู่ภายในตะเกียงยักษ์ที่มีสุสานและบ้านผีสิง โซนนี้ได้รับการปกป้องโดยแม่มด เหรียญที่ห้า โซนมาริโอ มาริโอเวอร์ชั่นกลไก โซนนี้ดูแลโดยลูกหมูสามตัว และเหรียญที่หก โซนอวกาศ ห้อมล้อมด้วยดวงจันทร์และดวงดาว โซนนี้ได้รับการปกป้องโดยเอเลี่ยนทาทังกา last boss ของ Super Mario Land ภาคแรก หลังจากรวบรวมหกเหรียญทอง มาริโอสามารถผจญภัยไปในปราสาทเก่าที่แปลงสภาพจนแสนอันตรายได้ เมื่อมาถึงห้องบัลลังก์ในที่สุดมาริโอก็เผชิญหน้ากับวาริโอและพวกเขาก็จัดการมันออกไป แม้ว่าวาริโอจะตัวใหญ่กว่าและแข็งแกร่งกว่า แต่มาริโอก็สามารถเอาชนะเขาด้วยไหวพริบและทักษะการกระโดดที่เหนือกว่า จากนั้นวาริโอก็เริ่มใช้การเพิ่มพลังแบบเดียวกับที่มาริโอใช้ระหว่างการเดินทาง แม้จะมีการเพิ่มพลังเหล่านี้ แต่มาริโอก็ยังสามารถเอาชนะเขาได้ในการต่อสู้ เป็นผลให้วาริโอหดตัวและเริ่มร้องไห้ด้วยความพ่ายแพ้ แต่จากนั้นก็ขว้างรองเท้าของเขาใส่มาริโอก่อนที่จะหนีออกจากปราสาทโดยมาริโอตามหลังไป เมื่อวาริโอหายไป ปราสาทก็กลับคืนสู่สภาพปกติ และความสงบสุขก็กลับคืนมาสู่มาริโอแลนด์
เลิกกันตรงนี้นะครับ หากเพื่อนๆ อยากให้ผมสรุปเนื้อเรื่องเกมอะไรบ้างล่ะก็ แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปสรุปเนื้อเรื่องเกมดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Wanoi เกมเมอร์กันนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนผมสมัครสมาชิกช่องได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณและสวัสดีครับ